สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคมเริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม ราคาที่ Time Frame Daily วันนี้ก็อยู่ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะ แต่ว่าต่ำลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เข้าชิดกับ แนว support ของ Daily ที่ 1789.37 มากกว่าเมื่อวานนะคะ แต่อย่าลืมว่ามันมีสัญญาณ Blue Dot มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะว่า Blue Dot เนี่ยอาจจะทำให้ราคาเริ่มชะลอในการลงได้นะคะ แต่เราก็เห็นว่าแท่งราคายังอยู่ใต้RMA 200 หรือว่าอยู่ใต้รั้วนะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วราคามันยังถูกกดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่มันจะ test support เดิมซ้ำได้อยู่นั่นเอง แต่ว่าจะหลุดหรือเปล่านั้นก็ต้องตามดูกันต่อไปนะคะหรือว่าวันนี้จะ sideway เหมือนเดิมนะคะเทรนนะคะเป็นขาลงแล้วนะคะ แล้วก็สัญญาณเทรน CI วันนี้นะคะบ่งชี้ว่าแรงขายนะคะ เริ่มตั้งเขามานะ คือ direction มันเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่เต็มเฉยๆ แล้วก็แรงซื้อไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองของ Daily คือมีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบเมื่อวานค่อนข้างสูง แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ test support สำคัญที่อยู่ใกล้ๆได้อยู่นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า test แล้วผ่านหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันอีกทีประมาณนี้นะคะ โอเค เห็นแล้วนะว่ามุมมองฝั่งของ Daily นั้น ฝั่งขายยังดูได้เปรียบอยู่ แต่ว่าทั้งแรงซื้อแรงขายแล้วจริงๆ ภาพรวมก็ยังน้อยทั้งคู่นะ แต่ว่าแรงขายอะ เริ่มมาเยอะกว่าแรงซื้อแค่นั้นเองนะครับ โอเค มาดูที่ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เมื่อวานกรอบ 4 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ แล้ววันนี้มัน ปรับให้ใหม่แล้ว เมื่อวานอยู่แถว 19 เฮ้ย ขอโทษค่ะ 1792 ถึง 1791 ประมาณแถวนี้แหละ แล้วก็ลงมาใกล้นิดเดียว แล้วก็ยังไม่ test สักทีเดียว แล้วก็ราคาก็เหมือนจะหดกลับอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้คือ เส้น support ของ 4 ชั่วโมงนั้นมันหายไป คือยังไม่เซตตัวนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้อาจจะเริ่มเซตเป็นเส้นแนวรับใหม่ หรือว่ามีโอกาสที่จะแบบว่า ถ้าด้วยนะ คือตอนนี้ support ข้างล่างเนี่ยยังไม่ test ดีนะคะ แล้วก็แรงขายก็หมดนะคะ แต่แรงซื้อก็ไม่มี ถ้าใครฟื้นก่อนคนนั้นชนะนั่นเองประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะมันไม่ผ่าน resistance สำคัญที่เป็นกรอบข้างบนที่ 1811.41 เนาะ มันก็กดราคาลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะเราก็จะมองว่า เอ้ย เดี๋ยวมันลงมาทดสอบ support ข้างล่าง แต่ว่ามันยังไม่ได้ test ซะเรียบร้อยดี เพราะฉะนั้นมันก็ มีโอกาสที่แนวโซนนี้จะเซตตัวเป็น support ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าใคร sell มาเนี่ยก็คือพิจารณาเก็บได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราจะดูว่าเฮ้ยแล้วมันจะกลับขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่ามันย่อเฉยๆแล้วกลับลงมา test ใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องมาดู indicator ตัวอื่นก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้เราเห็นอยู่นะว่าแท่งราคานั้นอยู่ใต้ LMA 200 เหมือนกันที่ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แท่งราคาอยู่ใต้รั้วเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่ time frame 4 ชั่วโมงอะถึงแม้ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ confirm เต็มที่ว่าเขาเป็นขาลงนะ แต่ถ้าตราบใดที่แท่งราคายังอยู่ข้างใต้ LMA 200 ก็ยังตีภาพโดยรวมได้ว่าเขาเริ่มเป็นขาลงแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะเริ่มลงช้าหรือว่าอาจจะถูกดันให้แบบ rebound ตัวเล็กน้อย เพราะว่าสัญญาณBlue Dot นั้นมาแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองวันนี้นะคะ ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะติดอยู่ในกรอบเดิมนะคะที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ระหว่าง resistance ที่ 1811.41 กับ support นะคะ ให้มองเป็นที่เดิมก่อนคือแถว 1792 หรือว่า อาจจะเป็น support ของ Daily ที่ 1789.37 นะคะ แต่ว่ามันอยู่ระหว่างที่แบบว่า มันลงมาใกล้ ตรง support แล้วมันเกิดถูกดันขึ้นเนี่ย การ rebound กลับของเขาเนี่ยมันจะมีระยะที่แบบเฮ้ยขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วพอมันยืนเส้นยืนแท่งเหนือแนวเหล่านี้ไม่ไหวแล้วมันอาจจะตบกลับลงมา test support ให้จบๆหรือเปล่าอะไรนี่อะไรทำนองนี้เราต้อง มาตามดูแล้วก็สังเกตดูก่อนนะคะ โอเค มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ตอนนี้คือ แรงขายนี่พักตัวค่อนข้างแรงนะคะที่ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ แรงซื้อนั้นก็ยังถือว่ายังไม่มีนะคะ ก็คือเริ่มมี direction มาแต่มันยังน้อยอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า 4 ชั่วโมงต้องตามดูอีกทีว่าระหว่างแรงซื้อกับแรงขายเนี่ย ใครจะมาได้ก่อนโดยเฉพาะในแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปหรือว่าถัดๆไปนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกำลังพยายามขึ้นมา test เส้น LMA 200 อีกรอบหนึ่งหรืออาจจะ test ได้ถึงรั้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปดูใน time frame ย่อยก่อนนะว่า มันขึ้นไปชน resistance สำคัญหรือเปล่า หรือว่ามันกำลังเริ่มสร้าง resistance สำคัญหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ภาพรวมของมันคือมันจะ sideway นั่นเองนะคะ เพราะว่าแรงซื้อกับแรงขายมันน้อยที่ 4 ชั่วโมง โอเค มาดูที่ time frame H1 นะ time frame H1 ตอนนี้คือเทรนนะคะ turn เป็นขาลงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ติดอยู่ในกรอบของ H1 นะคะ ตรงนี้ระหว่าง support ที่ 1793.53 กับ resistance ที่ 1801.15 ความกว้างของกรอบนี้ก็ประมาณ 700 จุดนะคะโอเค แล้วเราเห็นสัญญาณ balance ของมันตอนนี้คือเขาทำอะไรอยู่ คือเขา sideway นี่นะ ราคาถูกบีบขึ้นบีบลงอยู่นะคะ แต่เราก็จะเห็นว่าแท่งราคาที่ time frame H1 เนี่ย ก็อยู่ใต้ LMA 200 หรือว่าอยู่ใต้รั้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว resistance เนี่ย 1801.15 เนี่ย ตอนนี้คือเป็นแนววัดใจสำคัญแล้วนะ ตอนนี้ประมาณนั้นนะคะ แนววัดใจสำคัญว่าคือตอนนี้มันอาจจะถูกบีบขึ้นบีบลงนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าราคามันแบบเริ่มแบบ rebound ย้อนขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ย ถ้ามันยืนเหนือ 1801.15 ไม่ได้ มันอาจจะตบลงไป test support สำคัญได้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้คือเคสแรก และเคสที่ 2 คือถ้าราคามันขึ้นมา test แนวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ 1801 หรืออาจจะแหลมขึ้นไปถึง 1805 นะคะ เพราะว่ามันเป็นแนว LMA 200 เนี่ย มันมีโอกาสที่ราคาจะพยายามปีนขึ้นไป test ได้ถึงกรอบบนของ Time Frame 4 ชั่วโมงได้นะคะ เพราะฉะนั้นจุดผ่านแดนของเขาตอนนี้ก็เลยเป็นโซนนี้นะคะ 1801 นี่แหละ เป็นแนววัดใจสำคัญของวันนี้ โอเค มาดู 30 ตอนนี้ balance ทั้งสองฝั่งนะ แต่ก่อนหน้านี้คือเขามีดอกสีเหลืองนะจ๊ะ เฮ้ย ขอโทษ ดอกสีขาวนะจ๊ะ แล้วข้างบนยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนที่เราดูในมุมมองของ H1 นั่นแหละ ก็คือเทรนมัน turn เป็นขาลงแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะผ่านจุดผ่านแดนนี้ได้หรือเปล่า 1801.15 เนี่ย นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่า 30 ก็แท่งราคาพยายามถูกกดอยู่ใต้รั้ว หรือว่าใต้ LMA 200 อยู่นั่นเอง 15 15 เหมือนกันเลยเห็นไหม คือตอนนี้ทุก time frame นะคะ ไปจนถึง daily เลยนะคะทุกคน แท่งราคามันอยู่ใต้รั้ว แล้วก็อยู่ใต้ LMA 200 เพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วคือฝั่งขาลงมันได้เปรียบนั่นเองนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยแรงขายที่ 4 ชั่วโมงเนี่ย มันพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูก่อนดีกว่า ว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ย ใครจะฟื้นนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วทีนี้ถ้ามันฟื้นเนาะ เราเห็นแล้วแหละว่ากรอบ 4 ชั่วโมงกับ resistance ย่อย ไม่ใช่ resistance ย่อยในกรอบ 4 ชั่วโมงคือ 1801 ใช่ไหม ถัดมาคือกรอบของ 4 ชั่วโมงที่ 1.41 ที่ติดเมื่อวานนะคะ แล้วก็ resistance ถัดมาล่ะ ในกรณีที่เฮ้ยเขายืนแล้วเขาไปต่อได้เกิดแรงซื้อฟื้นอ่ะบอก จริงๆมีย่อยตรงนี้อีกนะ ทุกคนจะบอกดีไหมยิบย่อยมากเลย มาข้ามมาตรงนี้เลยแล้วกัน คือนะครับ ถัดจาก 1811 มันจะเป็น 1824.81 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้อยู่ที่ 1826.41 แต่มองว่าโอกาสมาทางนี้ยังน้อยอยู่ ถ้าตราบใดที่แท่งราคายืนเหนือโซน 1801 ไม่ไหวนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เห็นข้างบนแล้วนะ ระยะ resistance มันทีนี้มาดูระยะ support คือแบบว่าแนว support ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ระหว่างกรอบของ 4 ชั่วโมงกับกรอบ daily นะคะ ที่ 1792 ถึง 1789 เนี่ย คือยังไม่ test จบดีนะคะ ถ้าสมมติว่ามันลง test อีกรอบหนึ่งก็นะ ระยะนี้แหละเป็นระยะที่คุณแบบว่า เฮ้ย รอเก็บกำไรอะไรทำนองนี้ แต่ว่าถ้าหลุดจากตรงนี้ลงมาไปตรงไหนต่อนะคะ หลุดจากตรงนี้ลงมาก็เป็นสุดระยะสวิงเลยจ้ะ ตรงนี้เลย 1780.93 นั่นเองนะครับ โอเค เห็นสุดระยะสวิงแล้วนะ ที่จริงก็มี support ย่อยลงมาอีกนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมองว่าการวิ่งของราคารายวันน่ะก็ให้มองแค่สุดระยะสวิงนะคะ ก็ถ้ามันวิ่งแบบเฮ้ยแรงจริง ๆ เลยไปจากระยะสวิงนะคะ แนว support ถัดมาจะอยู่ที่ 1774.02 เนาะค่ะ แต่ว่าภาพรวมของราคาตอนนี้คือที่ Daily แรงขายเริ่มมานะคะ แต่ที่ 4 ชั่วโมง มันพักตัวทั้งคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปเชียร์เอาเองว่า จะให้ใครชนะนั่นเองนะคะ แต่ว่าความเป็นไปได้หลักคือตอนนี้ราคาเริ่มถูกกดใต้รั้วแล้วเนี่ย ก็ให้ระวังว่าพอมันยืนแนว resistance สำคัญไม่ได้แล้วให้ระวังมันเทแค่นั้นแหละ โอเคเนาะ เข้าใจภาพรวมของราคานะ ว่ามีโอกาสที่จะ sideway ในกรอบ 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่อนข้างสูง แต่ให้ระมัดระวังเวลาที่มันยืนแนวสำคัญไม่ได้แล้วมันจะถูกตบลงแรงประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย